พี่บอกว่าพี่สมจิตเราคุยกับตู้ซักผ้ารู้เรื่องวันนั้นอ่ะ
ใช่ไหม
แต่วันนั้นยังยังยังคุย
ที่ตู้ ที่ตู้ซักผ้าที่มันสั่นตึ๊ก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 อ่ะ
ยังคุยกับเก้าอี้รู้เรื่องเลย
เออ
เออเห็นไหม
ที่ตู้ซักผ้ามันก็ เขย่าเขย่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรกันวะอะไรใช่ไหม
เนี่ยย่าเอาแปรงมาสองอันป้าแปรงสีฟัน
นั่นแหละ ไอ้พี่สมจิตสอนเขาบอก
แต่มาพี่น้อยพี่น้อยขอข้าวแล้วไม่หนูหน่อย
ฮะ พี่ลุงว่า
ของให้แม่พี่ก็เอาของ
น้อยไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนน้ำให้แม่ดีป่ะ
อืมอืม
น้อยเอาเอาไปไป โอ้อันนี้สูงมากเลยเนี่ย
เห็นไหมป้าเห็นไหมย่าแช่มาเมื่อคืนนี่ไงเดี๋ยวเขามาลงแป๊บตอนเช้าเอา
ระวัง ไอ้นี่ล่ะ
หนูน้ำยา
ขาวๆตรงนี้
อันนี้เรากำลังเอ่อ
น็อตอ่ะ
<coughs> ทำความสะอาด เครื่องซักผ้านะคะนี่
มันจะเป็นที่
ต้องเสียบข้างใน
เพราะคราบมันดำมาก
ไม่เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยเสียบข้างนอกเสียบข้างนอกแล้วค่อยล้างมันไม่ได้มันคนละรูกัน
โน่นโน่นโน่นทางโน้น ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
เชื่อป้าดิอันนู้นไปเสียบตรงนู้น
ต้องขายเอาแหวนมาเลยนะ
แล้วไม่หมุนแหวนมาล่ะ
ก็ที่ไงถามเขาอยู่
เอาแหวนมาด้วย
ไปไปไปเอ่อวินไปไปหมุนแหวนตรงตรงก๊อกตรงนู้นมา รถตู้เออเอาแหวนมาใส่นี่
เอาแหวนมาด้วยแหวนมาใส่
หัวมาใส่
แล้วก็ฉีด
แล้วก็นี่แย่อย่างนี้นะเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วค่อยล้างพื้นทีเดียวจบเลยไหม
แม่แม่แม่ทิ้งแต่ว่าอะไร
แล้วก็เช็ดแห้งทีเดียวจบ
แม่ไม่ได้เอาแป้งมาด้วยหมด
ลืมไปเอาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
แป้งมาคัดแป้ง
นะ ทำความสะอาดหน่อยนะคะเพราะว่าเครื่องซักผ้า สกปรกนะคะข้างในข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ <coughs> มันจะดำอย่างนี้นี่มาขัดสะอาดสะอาดนะ นะตอนแรกดำหมดเลยเพราะว่า
ขยันก็อยู่กับสอบก็จะได้
พวกเศษผงนะคะทำความสะอาดไม่งั้นเดี๋ยวเสื้อผ้าไม่เกลี้ยงนะคะเสื้อผ้าจะไม่เกลี้ยง สะอาดนิดนึงเนี่ยแรกคุณสมจิตนะเนี่ย
พี่บีบอกว่าพี่คุยกับตู้ซักผ้ารู้เรื่องเขาบอก
เลอใครใครบอกใครบอก
อืมวันนั้นน่ะมัน มันสั่นสั่นสั่น
เอ้ยน้อยอย่าทำอย่างนั้นดิน้อยไม่ดันออกอ่ะ
ฮะดันออกเหรอ
ขอเขาดันออกเอ้ยจะนี่กูนี่
หลาวเนาะ
อ๋อติโท
มาเลย
ไปดันเข้าเดี๋ยวก็หักสิลูก
เสียบยังไงวะ
<coughs> อ๋อห้อยสิ
แกก็ห้อยตามต่ำแกทีละ
เออนั่นนะห้อยแกไว้งั้นน่ะ เดี๋ยวจะล้างพื้นตรงนี้ทีเดียวเสร็จเลย
น่าเห็นไหมเห็นไหมพี่สมจิตขัดขัดนั่นน่ะเห็นไหมขัดอย่างนั้น
น้อยน้อยไปเก็บเนี่ยน้ำให้แม่หน่อย
เดี๋ยวน้ำมา
เอาเอานี่ไปเทก่อนนี่ไปเทก่อนน้อย
ใจเย็น เอาไง
นี่นี่นี่น้ำในตัว
นี่นะช่วยช่วยกันทำนะคะช่วยกัน
ใหญ่นี่
ช่วยกันทำ
เฮ้ยเอานี่เข้ารู้สิ อะไรแหลมอ่ะ
หมุนแหวนให้เสร็จก่อน
ทำให้ดูมา
เนี่ย
เออหมุนแหวนเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยเข้า
ไปแล้วก็หมุนเนี่ยเอาเนี่ยอันนี้เข้า
ทีหลัง
ใช่ มานี่มานี่มานี่ ใช่ ตอนแรกจะเอาไม่เข้า
ไม่ต้องหรอกหมุนแหวนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสียบเข้ากับเข้าแล้ว แหม
เข้ามาเต็ม
นี่เราช่วยกันทำความสะอาดนิดนึงทำความสะอาดนะคะ
ยายาเอ้ยยาผู้ขาเขาเด้อเอา
ไม่ไหนไม่ไหน แปรงนะอ่าเดี๋ยวจะล้างตรงนี้ด้วยไงเราเอาในนี้เสร็จก่อน
จ้า
ล้างตรงนี้ให้เสร็จเลยทีเดียวเลยฝุ่น
อย่าให้ผู้ขาเขาเด้อ
ฮะ
อย่าเอาผู้ขาเขาเด้อมึงผู้เดียว หลายคน
แม่ อายทำไมล่ะแม่
ฉันเพิ่งเดินไปเรียก
มาต้องอายมาต้องอาย
ไปไปไม่ที่ออกนี้
เอาป้าเอาเอาหา
อ่าหนุ่มๆไปไหนกันเนี่ยเฮ้อ
เอาเอาช่วง
น้องไบร์ท
ผู้ชายอ่ะ มาช่วยกันมามา
อ่ะ ตาหม้อแหมเดินไปสวนสนามกันเลยนะ
หาแป้งมา อย่าเพิ่งเหนียวเปิดน้ำเปิดน้ำเลย
อะ
อุ้ยใครหลายคนเลย
<laughs>
เปิดน้ำเลย
เออ
น้อยน้อยไปทันทีเลยทันทีอย่าง
เออแล้วเราจะเข้าไปหอหอ
นี่เสร็จแล้วเออนั่งเล่นไป
เออนั่งเล่นไปคุณหมอ อันนี้มีสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปัดทีเดียวเออวินยินอย่าพึ่ง เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวน้ำมันต้องราดลงไปนี่ขี้นี่อีกเดี๋ยวปัดทีเดียวข้างล่างลูก เอาข้างบนก่อนมาเอาห้อง ผ้าเสร็จก่อน เสร็จทีละจุดแล้วตรงนี้ล้างตรงนี้เนี่ยก็ล้างพื้นคือจบเลยเสร็จเลยทีเดียวลูก
เปิดเปิดก๊อกแล้ว
โน่นเลยเขียนโน่นเลยโน่นโน่นขี้นกนู่นอ่ะ เอาขี้นกก่อน
ก่อนไหมนะ
บานเตขี้นกเนี่ย เอามันหลุดแล้ว อันนี้ไม่สุดเลย
ไม่ไม่ไม่ก็นี้แรงมันปั๊มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อวินมันเดี๋ยวมันต้องหานั่นน่ะลวดลวด ลวดผูกเข็มขัดหายหมดเลยป้าซื้อเข็มขัดมาสองอันสองเส้น พอถอดของย่าไปก็ไม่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 เก็บไง เข็มขัดไอเนี่ยเข็มขัดไอ้รัดยางไอเนี่ยรัดท่อเนี่ย เบื่อมากเลย ต้องกวาดคน
ไปเจนนอนนี่ก่อนเจน
เอาขี้นกก่อนดิขี้นกก่อน
อันนี้ นอนนี่ก่อนต้นต้นนี่ก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เอาเอาที่ก่อนก่อนแล้วก็ทำ
ไม่มานี่ก่อนอย่าไปนู่น
พี่พี่พี่ลุงต้องเอาตรงนี้ก่อน
ก่อนขึ้นก่อนนะครับ
อันนี้มันสุดท้าย
เนี่ยเจนมานี่ก่อน
มันปาดลงพื้นเชื่อดิน้ำต้องไหลมานี่
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องนอนมองนอนมาเนี่ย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 
อืมเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวลงมานี่น้ำจะลงมานี่เลย
อืม
อันนั้นสุดท้าย
ไม่ฉีดน้ำจะเข้าขาดไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำน้ำฉี่ก็ขัดออกเลยย่าทำอยู่กับไอ้วินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ขี่จากนี้ไปโน่นเองมายืนขี่ตรงเนี้ย
เออเออเอาตรงนี้ก่อน เพราะน้ำต้องไหลไปนี่พี่ลุง
ไม่มีแปรงไม่มียาก
นี่ด้วย
นี่ไงแม่เอาแปรงมาให้แล้วนี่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 ต้องใช้แปรงนี่เราไม่มีด้ามโทษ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 นะไม่ใช่แปรงนี่
ไปไม่จับไป
เออฝากไปก่อนนะเดี๋ยวให้แปรงเดี๋ยวจะแปรงให้เดี๋ยวก่อนลองลงนี่ก่อน แล้วใครเอาเก้าอี้มาเนี่ย ฮะ ใครเอาเก้าอี้มานี่
เอาไปล้างดีๆอ่ามานั่งไงเอาขึ้นไป
อ๋อเออนึกว่าใครเอาจากนู่นลงมา เอาห้อยมันไว้ไง
เอาไปก่อนมันจะเลอะเอาไปก่อน
เก็บก่อนเลอะ เราช่วยกันทำความสะอาดนะ
โอ้ไม่ทำกันสักทีเลย
เนี่ย ฝนตกทีมันน้ำมันขังไงมันก็เลยทำให้เลอะ
กล้อง
นะคะ เนี่ย
ไอ้โยม
อืม
จะบอกอะไรให้ฟังอย่าไปขัดกันเด้อ
เอาไม่เอาใจมันออกสื่อ
อืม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 
เรื่อง
ทำความสะอาดนะคะ
ต้องเอาตรงนี้ก่อนนู่นนู่น ไปฉีดตรงที่เขาถูหมดแล้ว
ไม่เนี่ยจริงๆมันต้องเสร็จในนี้มาลงมานะในนี้ลงมาเนี่ยคือจบเลยป้า
บอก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างให้เดี๋ยวให้ลงนอกก่อน
เจ็บเจ็บนี้อยู่
เดี๋ยวเอาในในในนี้ให้เสร็จก่อน
เฮ้ย
เพราะเราล้างข้างบนน่ะคราบมันต้องลงมานี่หมดไง
ไม่บอกว่าให้ย่า เอา แล้ว
คราบมันลงมานี่หมด
ไอ้ย่า
ว่า
หน้าเนี่ยเละไปเนี่ย
เดี๋ยวจะเสียจะใส่เอาเปล่าไม่เป็นไร
เอาไปก่อนน้ำกระเด็นถูกไหมเนี่ย
ไปเพิ่งหนีไปอ่ะไม่ต้องทำอีก
ไอ้ย่า
เดี๋ยว
น้ำกระเด็นถูกไหมเนี่ย
มันไม่ได้
ดูที่เขาวางจริงหมดเลย
แล้วข้างในเครื่องซักผ้าไม่ล้างเหรอ
ล้างสิก็น่ะล้างอยู่ไง
เอาเอาเอาเสื้อผ้ามาก่อน
ไม่ล้างถูก่อน
อืม
ล้างเสื้อผ้าก่อนเข้ามานี่
อ่าล้างเลยสิล้างเลย
ล้าง แค่น้ำก็ฉีดตรงไหนกูไปถูตรงนั้นแหละป้า เดี๋ยวมาถูคนเดียวนู่นไปถูตรงที่เขาฉีดน้ำนู่น
ทำความสะอาดกันนะฮะ
มีน้ำหมดป่ะ
ทำสะอาดกัน
เราลงเฟซเราลงนี่เราไม่ได้ลงติ๊กต็อก
พูดดูนะคะ อย่าเป็นบ้านะคะ นี่เราทำความสะอาดช่วยกันนะคะล้างความสะอาดกันหน่อยทุกคนทำความดีให้เจ้าของบ้านนิดนึง รักษาความสะอาดนะคะขอรักษาความสะอาดขอความสะอาดกันหน่อยไหนจะขี้นกเอ่ย เดี๋ยวเราต้องเรียกนกมาอบรมหน่อยนะอย่าขี้เลี่ยนล่าดนะเธอ รู้ว่าฉันเหนื่อยนะ ใช่ไหมลุง ใช่ไหมเราต้องเรียกนกมาคอยเคลียร์กันหน่อยแล้วนกพิราบ เชีย
เรียนนกเชียร์คน
เคลียร์คนแล้วเคลียร์นกเมีย
คนดีกว่าว่า
เคลียร์คนเหรอ เลย
ฮะ
เลยบอกนกด้วยเออห้องน้ำมีกรุณาเข้าไปที่ในห้องน้ำนะอย่าขี้เรี่ยราดนะลูกนะบอกนกด้วยนะ น้องนก หัดเข้าห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำเขามีให้เข้าอ่ะเข้าด้วยอย่ามาขี้เรี่ยราด ห้องน้ำมี นะ เออเออห้องน้ำมีก็เปิดเข้าไปเลยไปอือไปฉี่ไปอะไร ที่มาขี้ตามแถวนี้ไม่ใช่
เรือลาก
อืมขี้เรี่ยราดไปหมด นิสัยไม่ดีนก เดี๋ยวเจอเมื่อไหร่นะจะเรียกมาอบรมหน่อย ขี้เรี่ยราดไปหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร
สะอาดขึ้นเยอะเลย สะอาดขึ้นเยอะเลย
นะ ดีดีเลือก จะต้องฝนมาตกอยู่เรื่อยไง
เดี๋ยวจะลื่น
ตกอยู่เรื่อย เก่งมากเราต้องทำ จริงไม่ได้ทำบ่อยนะหมดฝนทีก็ทำกันที ไอ้เดินกันลื่นหัวล่างหัวแตกอีกเรื่องเป็นราวอีก เราก็ทำความสะอาดเหมือนบ้านเราเนี่ยนะ พ่อแม่เรียกเอ้ยทำความสะอาดกันหน่อยมันไม่แตกต่างกันใช่ไหมลูก บ้านเราโอ้ยบ้านนี้ทำทุกวันเนี่ย อยู่นานทำที อยู่บ้านทุกวันเลยลุงอันดับแรกตื่นมาเนี่ยจับไม้กวาดที่กวาดใบไม้ก่อนนะอันดับแรก แต่หนูรดน้ำต้นไม้ โอ้ยทุกอย่างลุง ดึงหญ้าถอนหญ้าหน่อย อยากอยู่กรุงเทพต้องกลายเป็นคนต่างจังหวัดเลยต้องทำให้เหมือนคนต่างจังหวัดเขาทำกันอ่ะ
หนูต้องขายทีละครั้งช่วยกันพักนะ
ฮะ
ขายทุกวันพระ
ใช่เคยทำทุกข้อเราทำมาทำก็โอไงต้องทำต้องช่วยกันเลยไง
ต้องบอกนะ
คนเดียวไม่ได้ไงดูโบโบโบ
บอก
ถ้าเราไปถึงไม่ตูด
แล้วว่าขายเป็นกี่โมงก็ต้องบอกเขาด้วย
มันไม่รู้จะปิดเลยอย่าปิดหม้อนะหม้อยาเลยยังไม่เปิดงานไม่เสร็จก็ไม่เปิดให้กิน
ขัด ไม่ขัดเก้าโมงจบ
เออเอาอย่างนี้ทุกวันพระน่ะกินอย่างเงี้ย
ก็ตัดบอกกัน บอกว่าขัดเก้าโมง
แล้วยังไม่เปิด พูดอยู่คนเดียว
เพราะว่าที่จะทำเพราะว่ามันมีพี่นกที่
อ่าคน คนถือกล้องถือกล้องก็พูดมันจะคะเป็นใบ้เหรอคะ
อ่า
เป็นใบ้ป่ะคะ น้องสาวเตยเป็นใบ้ป่ะคะพูดมาสิลูก
ไม่
เป็นใบ้หน้าพูดอยู่คนเดียว ว่าไปหน้าบ้าน
ตรงนี้จะลื่น
นี่เออตรงเนี้ย
เพราะว่าตะไคร้
ให้เขาถูก่อนให้เขาถูก่อนเอาเอาปัดตรงนี้ก่อนดีกว่า
มันมีตะไคร้ มันลื่น
อันนี้ก่อนให้เขาถูตรงนั้นก่อน เราว่าทีเดียว
เนี่ยมันจะไม่ลื่นเนาะก็หน้าฝนเนาะ
เนี่ย หนูหนูหนูปาดตาม ตามรูนี้เพราะว่าป้าป้าจะเอาทราย ลงออกหนูก็ปาดตรงนี้เลยมันไม่มีทรายแล้วแล้วก็น้ำมันจะตัดให้แห้งไปเลย ปาดไล่ตามไปเลย เกงนี่เปียกหมดแล้วค่ะ เกรงใจอะทุ่งเกรงนายทำก็เกรงใจ ก็ดูไม่เรียบร้อย ของแปลกอ่ะ
ใส่ที่เลย ใช้หน้าเดิมอยู่นะ
เออเขานึกว่าใส่เขาแล้วป้าเดินไม่ได้เลยเนี่ย ทีหลังเดี๋ยวเป็นอย่างนี้นะลูก
แต่มันแห้งเราให้เช็คความสะอาดให้ตรงเราหน้านี้ถ้ามัน
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไม่ได้ขายเหรอ ไม่ยอม ไปไหนละ
เดี๋ยวให้เอาหน้ากลิ้งดูถ้าหน้าไม่เปื้อนโอเค
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนลูกแค่สามก็พอแล้วลูก
ค่ะ
ป้าไปดูมาของเก่า เมื่อกี้ไม่มีคนเลย
โอ้โหตรงนี้เยอะ
นี่ไงรถจะเอามาทำรัง
เออ
นี่ไง รถทำรัง ได้เลยลูก แต่ที่จะต่องานเยอะอีกเรื่องงานเยอะอีกเนี่ย เอาตรงนี้ไปก่อน เดินตามมาทำไมลูกไปนู้น ไปนู้นเลย โอ้ยเขาลงรถยาไอ้เนี่ยแล้วมันหนักอะไรนู้น เออ เอาผมมาทำไม เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผัดก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวผัดก่อนเดี๋ยวยังยังยัง
นี่ขยะแล้วลูกกองไว้ไงลูกกองไว้เรา
ยังเดี๋ยวก่อนผัดก่อน เททำไมไม่ได้
ไปน้ำแล้วก็ตักไปทิ้ง
ผัดก่อนผัดก่อนนี่นี่เท
เดี๋ยวเราค่อยตัดก่อน
ผัดก่อนไม่เททีหลัง
เอาไปดูก่อน
ไม่หมด
ไปไปเลยไป มันได้เหรอลูก
ไปแล้ว
ฮะมันไม่ได้เหรอ
ใส่สีข้างอ่ะ
ฮะ
ได้แล้วค่ะคลิป
มันไม่ได้สามเหรอ
คลิปที่สอง
ว่ากองที่ กวนที่ไม่รู้นะ เสร็จแล้วไปก็ปาด ได้เลย ยัง